เกษตรเขาเกษตรเรา สวัสดีครับกลับมาพบกับเกษตรเขาเกษตรเราเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้เราเดินทางมากันที่อำเภอทับสแกนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อมาพบเกษตรกรดีเด่นสาขาบัญชีฟาร์มและนี่ก็คือนายทวีศักดิ์จุนเนียนครูบัญชีดีเด่นของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเอง
จริงๆแล้วเนี่ยการทำบัญชีเนี่ยเราได้แน่ๆเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงอาชีพของเรานะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยเราทำเกษตรแบบสมัยเก่านะครับได้มาเท่าไหร่ก็พ่อค้าขายให้พ่อค้าคนกลางอย่างเดียวเราไม่รู้จักการแปรรูปแต่พอเรานำข้อมูลเรื่องบัญชีเนี่ยเราสามารถมาแปรรูปได้เองเพิ่มมูลค่าขึ้นมาสร้างเศรษฐกิจของชุมชนแล้วเราเป็นผู้นำด้วยเราสามารถแก้ปัญหาของชุมชนได้เลยนะฮะเราก็มีการส่งเสริมให้ลูกบ้านของเรานะครับ นำข้อมูลบัญชีมาวิเคราะห์ การปลูกพืชเชิงเดี่ยวก็คือปลูกมะพร้าวอย่างเดียวนะครับในช่วงที่ผลผลิตในช่วงที่ราคามะพร้าวตกต่ำเนี่ย เขาก็เกิดปัญหาแล้วแต่จากการวิเคราะห์ ทางด้านบัญชีเราต้องหารายได้เพิ่มจะหาเพิ่มยังไงปลูกพืชผสมผสานเรามีการนำข้อมูลเรื่องบัญชีมาบันทึกบัญชีว่าช่วงเดือนไหนสถานการณ์เป็นยังไงฝนตกยังไงแล้งยังไงมะพร้าวช่วงไหนราคามันถูกนะครับพอเราบันทึกบัญชีเราจะรู้เป็นลูปเลยนะครับ หลังจากนั้น สมมติว่าพอราคามะพร้าวมันถูกเราก็มีการชะลอการขายชะลอการขายด้วยการไปเพาะพันธุ์ไว้ก่อน เพราะเขาเรียกว่าหน่อมะพร้าวนะฮะเราไม่ขายช่วงนั้นแต่เรามาเพาะพันธุ์ไว้อีก3 เดือนเราค่อยขายจากลูกหนึ่ง7 บาทพอเราขายเป็นหน่อเราขายได้ถึง50 บาทเห็นไหมครับเป็นการชะลอการขายและเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับ ผลผลิตของเราด้วย
กรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะคะก็มีการสร้างเกษตรกรที่เขาให้สามารถที่จดบันทึกบัญชีรับจ่ายในครัวเรือนและต้นทุนประกอบอาชีพได้ เกษตรกรหลายท่านนะคะที่เรียนรู้จากเรา แล้วก็สามารถจดบันทึกบัญชี เกิดความเข้าใจ เมื่อเกิดความเข้าใจและทำเองได้ประสบความสำเร็จ เขาก็จะต่อยอดเป็นครูบัญชี ครูบัญชีเกษตรกรอาสาของเรานั้นเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการให้คำแนะนำสอนแนะการจัดทำบัญชี เสริมลงไปให้กับเกษตรกรเพื่อนบ้านนะคะเพื่อสร้างชุมชนคนทำบัญชี เพื่อขยายเครือข่าย และต่อยอดให้เกษตรกรนั้นเนี่ยสามารถนำข้อมูลทางบัญชีที่ใช้นั้น ไปวางแผนประกอบอาชีพได้ค่ะ
ขอบคุณกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับที่ให้ความสำคัญกับครูบัญชีอาสานะครับครูบัญชีอาสาเนี่ยทำด้วยจิตอาสาจริงๆไม่มีผลตอบแทนไม่มีเงินเดือนไม่มีค่าจ้างนะฮะแต่สิ่งที่ได้คือความภาคภูมิใจความภาคภูมิใจในการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับในการแก้ปัญหา ในการดูแลเรื่องทุนเรื่องต้นทุนเรื่องกำไรเรื่องผลผลิตเรื่องการวิเคราะห์อะไรต่างๆแล้วกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ก็สนับสนุนเราตลอดไม่เคยทอดทิ้งครูบัญชีนะครับอย่างน้อยๆเขาก็มาสร้างความภาคภูมิใจให้กับเรานะฮะทำให้เรามีเขาเรียกว่ามีใจที่อยากจะดำเนินงานต่อนะครับบางครั้งเราท้อพอกรมตรวจบัญชีเข้ามาช่วยสนับสนุนช่วยส่งเสริมเงี้ยมันก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับเรานะครับส่วนแผนที่จะดำเนินงานต่อเราก็จะขยายเครือข่ายให้มากขึ้นกว่านี้นะครับแล้วโดยเฉพาะเรื่องการติดตามเราสอนไปแล้วเราไม่ติดตามมันไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าสอนไปแล้วเนี่ยเขาก็บันทึกแค่ช่วงแรกๆนะครับหลังจากนั้นถ้าไม่ติดตามไม่ตรวจสอบว่ามีการบันทึกจริงหรือไม่บันทึกแล้วเอาข้อมูลเหล่านั้นมาใช้จริงหรือไม่มาวิเคราะห์เพื่อจะให้นำไปใช้ประโยชน์หรือไม่อะไรพวกนี้นะเพราะนั่นในแผนในอนาคตนอกจากสอนแล้วเราต้องติดตามด้วยครับ
ดังนั้นการที่จะเป็นครูได้เขาก็ต้องเป็นต้นแบบเขาก็จะมีการจดบันทึกบัญชีของตัวเขาเองมีการทำบัญชีอย่างต่อเนื่องแล้วก็เห็นผลว่าเขาได้ใช้ข้อมูลทางบัญชีนั้นเนี่ยไปประกอบอาชีพเขามีการวางแผนการผลิตสินค้าต่างๆแล้วก็มีการจัดการรายได้ของเขาเนี่ยเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีหลายคนที่เป็นครูบัญชีของเรานะคะสามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้หรือบางคนเนี่ยก็ลดภาระหนี้สินแล้วก็เขาก็จะมองเห็นว่าค่าใช้จ่ายต่างๆนั้นเนี่ยเขาสามารถลดค่าใช้จ่ายตัวไหนลงได้เป็นการเพิ่มรายได้ให้เขาอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกรอื่นๆเนี่ยได้เกิดความสนใจแล้วก็มาเรียนรู้การจัดทำบัญชีมากขึ้นค่ะ
ทางรายการเกษตรเขาเกษตรเราก็ต้องขอขอบคุณกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ที่สนับสนุนในการถ่ายทำในครั้งนี้นะครับ แล้วกลับมาพบกับเกษตรเขาเกษตรเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมณัฐขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เกษตรเขาเกษตรเรา